ชมเหรียญเก่าๆนี่ก็ เกจิกรุงเทพหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะครับ ก่อน 2500 นะครับ ก็สีก็แห้งๆเก่าๆนี่นะครับก่อน 2500 ทองแดง ทองแดงเก่า เดี๋ยวชมดึงให้นะครับดึงให้อีกนิดหน่อย พระครู วิทยาสรคุณพรนี่นะครับ เจ้าอาวาสวัดหนองแขมกรุงเทพนะครับ ดึงได้ไหมก็พอดึงได้นะครับ เก่าๆแบบนี้ก็เก็บได้นะครับแห้งๆ เดี๋ยวชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็ ที่ระลึก คณะศิษย์บำเพ็ญกุศล ถวายนะครับ 2491 ก่อน 2500 นะครับแบบนี้เก็บได้ครับ แห้งๆซีดๆตายๆแบบนี้แล้วก็ ตัวอักษรที่เป็นธรรมชาตินะครับ ตัวอักษรนี่สำคัญนะครับดูพศนะครับ เล็กๆแบบนี้ <coughs> หลวงพ่อพรก็ เหรียญท่านสร้างไม่กี่รุ่นเองนะครับน่าจะ 4-5 รุ่นแล้วก็หมดแล้วนะครับ ท่านก็สร้างไว้ไม่เยอะ นี่2491ก็ทันท่านนะครับ เหรียญใช้จนหูฟางแล้ว ชมด้านหน้าอีกทีก่อนจบคลิปนะครับ ก็เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ <coughs> ทั้งรูปหน้าแล้วก็ ตัวอักษร ก็ขอบคุณมากครับชัยบางไทรครับ